<laughs> อุตส่าห์ว่าจะไม่ร้องไห้ตั้งแต่เริ่ม แต่ ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ <laughs> อุตส่าห์ว่าจะไม่ร้องไห้ตั้งแต่เริ่ม แต่ ตามหมายที่เชิญเลยค่ะพี่ เราสูญเสียเนาะ สาเหตุแล้วก็เหตุผลก็มาจากมดลูกแตกเนาะหมอ ก็จากที่เคยผ่าตัดมาค่ะ นุ่นไม่อยากให้ทุกคนเศร้าไปกับข่าวนี้ เพราะว่ามันผ่านเวลามาแล้ว แล้วก็ ที่ผ่านมามันเศร้ามาพอแล้ว แล้ววันนี้ที่เราแถลงข่าวจริงๆ เราแค่อยากให้ทุกคนได้ได้ฟังความจริง แฟกต์ ที่มันเกิดขึ้นกับนุ่น ไม่อยากให้ทุกคนไปนั่งนับว่าหนึ่งสองสามมาเกิดมาจากการตั้งครรภ์เป็นแบบนี้แบบนี้ มันมันเป็นอุบัติเหตุ ที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วก็ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดกับคนที่แบบตั้งครรภ์ในภาวะสุดท้ายไตรมาสสามทุกคนนะคะ มันแค่มาแจ็คพอตที่เรา ก็ถือว่า นี่ก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องนึง เป็น สัญญาณเตือนให้หลายๆคนที่เคยผ่าตัดเหมือนนุ่นให้ระวังตัวมากขึ้น แต่มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นถูกไหมหมอกับทุกคนเนาะ สุดท้ายนุ่นว่าพี่ๆคงอยากถามนุ่นว่า แล้วอนาคตนุ่นหลุยจะเป็นยังไงต่อ คือตอนนี้เราโฟกัส ในเรื่องของสุขภาพนุ่นมากกว่า เพราะว่าจากที่เสียเลือดไปเยอะเนาะ นุ่นต้องฟื้นฟูร่างกาย ส่วนถ้าจะถามว่านุ่นอยากจะมีลูกกันอีกไหม มันยังมีความหวังอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าวันนี้นุ่นจะไม่มีลูกแล้ว นุ่นแค่คิดว่าจะเลือก จะมีหรือ โฟกัสที่ชีวิตคู่ดีกว่าอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้เนาะ รู้แค่ว่า คนที่อยู่วันนั้นที่เป็นห่วงและรักนุ่นที่สุดก็น่าจะเป็นหลุย เพราะว่าเขา ต้องผ่านการรับรู้ข้อมูล ที่มันไม่รู้ว่าจะไปคู่หรือจะจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นให้เวลาเราให้กำลังใจเราผ่านจุดนี้ไปให้ได้ แล้วนุ่นคิดว่ามัน มันไม่นานหรอกค่ะ เราเคยคือนุ่นเคยสูญเสียมาเยอะอะ นุ่นว่าชีวิตเรามันมันต้องไปต่อได้ เราจะกลับมามีรอยยิ้มและมีความสุขอีกครั้งแน่นอนค่ะ